ณ ชนบทแห่งหนึ่งในที่ห่างไกล มีครอบครัวสามแม่ลูกอาศัยอยู่ ได้แก่ แม่มะลิ มะลิ และพิกุล เนื่องจากแม่มะลิรักใคร่มะลิพี่สาวคนโตมาก จึงตามใจมะลิทุกอย่าง ผิดกับพิกุลที่มักถูกใช้ให้ทำงานบ้านเสมอ วันหนึ่งพิกุลไปตักน้ำที่ริมธารตามปกติ ระหว่างทางกลับนั่นเอง เธอได้พบกับหญิงชราที่ใต้ต้นไทร พิกุลเห็นสีหน้าหญิงชราไม่สู้ดีนัก จึงเข้าไปทัก และได้ความว่าหญิงชรากระหายน้ำ พิกุลจึงยื่นน้ำให้หญิงชราดื่ม ปรากฏว่าหญิงชราผู้นั้นคือนางไม้ที่แปลงกายมา เพื่อตอบแทนความมีน้ำใจของพิกุล เธอจึงให้พรแก่พิกุล ทำให้ทุกครั้งที่พิกุลพูด จะมีดอกพิกุลทองร่วงออกมาจากปาก เมื่อกลับถึงบ้าน พิกุลได้เล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับตนให้แม่มะลิฟัง แม่มะลิจึงชวนพิกุลคุยด้วยตลอด เพื่อจะเอาดอกพิกุลทองจากพิกุล จนกระทั่งเสียงพิกุลแหบแห้ง ทำให้ไม่มีดอกพิกุลทองร่วงออกมา ด้วยความโลภ แม่มะลิจึงใช้มะลิลูกสาวคนโตออกไปตักน้ำ เผื่อว่าจะเจอนางไม้เหมือนพิกุลบ้าง เมื่อมะลิมุ่งหน้าไปยังต้นไทรที่พิกุลเจอกับหญิงชรา มะลิกลับพบหญิงสาวแสนสวยแทน เมื่อหญิงสาวเอ่ยปากขอน้ำดื่มจากมะลิ มะลิตอบปฏิเสธ ทำให้หญิงสาวโกรธมาก ทันใดนั้น หญิงสาวก็คืนร่างเป็นนางไม้ และร่ายคำสาปใส่มะลิทันที ทำให้ทุกครั้งที่มะลิพูด จะมีตะขาบและหนอนแมลงร่วงออกมาจากปาก มะลิตกใจกลัวมาก เธอจึงวิ่งหนีกลับบ้านทันที หลายวันถัดมา ที่ตลาดประจำหมู่บ้านพิกุลกำลังเลือกซื้อของอยู่ จู่ๆก็มีชายต่างถิ่นเข้ามาหาพิกุล ชายคนนั้นคือเจ้าชายที่กำลังตามหาคู่ครองอยู่นั่นเอง ด้วยชื่อเสียงเลื่องลือเกี่ยวกับพิกุลทำให้เจ้าชายเชื่อว่าพิกุลคือคู่แท้ของตนและขอพิกุลแต่งงาน ทั้งสองจึงพากันไปสาบานรักที่ต้นไทรและครองคู่กันอย่างมีความสุข